โลกเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งการขยายตัวของเมือง การเพิ่มขึ้นของประชากร ปัญหาจราจร ความแออัด ปัญหาสิ่งแวดล้อม และภัยพิบัติที่รุนแรง รัฐบาลให้ความสำคัญและเตรียมพร้อมรับมือปัญหาเหล่านี้ โดยส่งเสริมการนำเทคโนโลยีและการใช้ข้อมูลมาช่วยบริหารจัดการเมือง โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง เช่น การใช้ Internet of Things ในการตรวจสอบและควบคุมการใช้พลังงาน การใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการวิเคราะห์ข้อมูลการจราจร การใช้ Big Data ในการวางแผนการจัดการภัยพิบัติ พร้อมผลักดันนโยบาย Cloud First Policy เพื่อเร่งสนับสนุนการใช้ข้อมูลและการพัฒนานวัตกรรมภาครัฐ ยกระดับบริการภาครัฐ และส่งเสริมการใช้ เอ ไอ อย่างปลอดภัย เพิ่มประสิทธิภาพและความเชื่อมั่นให้กับประชาชน รัฐบาลจึงกำหนดให้การขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะเป็นวาระแห่งชาติ และจัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ เพื่อประกาศรับรองและมอบตราสัญลักษณ์ให้กับเมืองที่มีศักยภาพในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีตามหลักเกณฑ์สำคัญของแผนเมืองอัจฉริยะทั้ง ห้า องค์ประกอบ ได้แก่ หนึ่ง การกำหนดวิสัยทัศน์และพื้นที่ สอง การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สาม การพัฒนาระบบจัดการข้อมูลเมือง สี่ การพัฒนาระบบอัจฉริยะ ห้า การบริหารจัดการที่ยั่งยืน ครอบคลุมระบบบริการอัจฉริยะทั้ง เจ็ด ด้าน โดยมีสำนักงานเมืองอัจฉริยะประเทศไทย ในกำกับของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือดีป้า ทำหน้าที่ดำเนินการขับเคลื่อน โดยที่ผ่านมามีเมืองที่ผ่านการรับรองแผนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ รวมแล้ว สามสิบ เมืองทั่วประเทศ และในปีนี้มีเมืองอัจฉริยะเพิ่มขึ้นอีก หก เมือง ได้แก่ สมุทรปราการสมาร์ทซิตี้ เมืองอัจฉริยะเศรษฐกิจดิจิทัล ชีวิตสะดวกมีคุณภาพ เสริมสร้างความรู้ บ้านเมืองสะอาดปลอดภัย ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ลำปางเมืองอัจฉริยะ ลำปางเมืองน่าอยู่ด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ชุมชนวัฒนธรรมทันสมัย สู่นครแห่งความสุข เมืองไตยองบวกค้างสมาร์ทซิตี้ มุ่งพัฒนาชุมชนนวัตวิถี สู่ไตยองบวกค้างสมาร์ทซิตี้ เทพราชเมืองอัจฉริยะ โครงสร้างพื้นฐานทั่วถึง คุณภาพชีวิตได้มาตรฐาน การศึกษาเท่าเทียมและเป็นเลิศ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ พัฒนาสู่เมืองสมาร์ทซิตี้ รองรับระเบียบเศรษฐกิจภาคตะวันออกและสุวรรณภูมิ นิคมพัฒนาเมืองอัจฉริยะ องค์กรแห่งนวัตกรรมภาครัฐ เพื่อบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มุ่งสู่พัฒนาเมืองอัจฉริยะ เทศบาลนครศรีธรรมราช เมืองอัจฉริยะ เมืองนครน่าอยู่ สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เป็นเลิศอย่างยั่งยืน กว่า สามสิบหก เมืองอัจฉริยะ ที่พร้อมยกระดับการบริหารจัดการเมือง ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรม ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน แปด ล้านคน และกระตุ้นให้เกิดการลงทุนกว่า หกพันแปดร้อย ล้านบาท เพิ่มโอกาสให้เอกชน ร่วมพัฒนาเมือง ด้วยสิทธิประโยชน์ด้านภาษีเงินได้นิติบุคคล จาก บี โอ ไอ สูงสุดถึง แปด ปี และส่งเสริมการเข้าถึงบัญชีบริการดิจิทัล เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐสามารถเลือกเทคโนโลยี และราคาที่สมเหตุสมผล ประเทศไทยยังเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเมืองอัจฉริยะอาเซียน เกิดการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและแนวทางการพัฒนาเมืองตามมาตรฐานสากล นำประเทศสู่ดิจิทัลไทยแลนด์ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม